แฟนละครเตรียมปักหมุดรอช่อง 3 ร่วมกับค่ายจูนาย JUVE9 ได้ฤกษ์ส่งละครแนวซีเนมาติกดราม่าสุดเข้มข้น เกมรักทรยศ The Betrayal ลงจอแล้วเริ่มตอนแรกวันที่ 23 สิงหาคมนี้ กับการมาประกบคู่กันครั้งแรกของตัวพ่อสายหนัง อนันดา เอเวอริงแฮม และตัวแม่สายละคร แอน ทองประสม ที่งานนี้การันตีความร้อนแรงตั้งแต่ตอนแรกด้วยฝีมือคุณภาพทางการแสดงแบบทุ่มสุดตัว รับรองว่าทุกคนจะไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนโดย แอน ทองประสมเล่าว่า ดีใจและรู้สึกตื่นเต้นมากๆค่ะ ที่จะได้ดูกันเต็มแล้วหลังจากที่เปิดตัวไปและเห็นตัวอย่างกันไปแล้วก็ได้รับเสียงตอบที่ดีมากๆ ไม่คิดว่าคนจะรอดูกันขนาดนี้สำหรับเรื่องนี้ยอมรับเลยว่ายากที่สุดในชีวิตเท่าที่เคยรับงานแสดงมา เพราะบทเครียดทั้งเรื่องไม่มีเบาเลยค่ะเหมือนเป็นการเรียนรู้ใหม่ของแอนทางการแสดงก็ว่าได้ ทั้งวิธีการทำงานกับทีมงานที่เป็นทีมผลิตซีรีส์ซึ่งการทำงานบางอย่างไม่เหมือนงานละครอย่างที่เคยเจอหรือกับอนันดาที่ต้องยอมรับว่าการแสดงของแอนนั้นสู้อนันดาไม่ได้เลย ด้วยความที่ตลอดมาแอนเล่นไปตามบท ใช้ความเข้าใจในแบบที่ตัวเองเข้าใจและประสบการณ์การทำงานโดยไม่เคยเรียนการแสดงมา และคิดว่าตัวเองแน่แล้วแต่พอมาเจออีกฝ่ายที่เขาสามารถคิดนอกบทได้ ด้วยความที่อนันดาได้เรียนการแสดงอย่างจริงจังมาก่อนด้วยเราก็เลยได้เรียนรู้วิชา จังหวะการแสดงจากเขาอย่างฉากเลิฟซีนแรกที่หวือหวามากสำหรับแอน เพราะไม่เคยเล่นถึงขนาดนี้ที่ไหนมาก่อนแต่มันมีเหตุผลที่มาที่ไปว่าทำไมถึงต้องขนาดนี้ ด้วยความที่เป็นเรื่องของคู่สามีภรรยาที่แต่งงานกันมานานและมีเลิฟซีนเป็นเหมือนจุดเชื่อมความสัมพันธ์ ทันทคาตของคนทั้งคู่ก็เข้าใจได้คือช่วงแรกแรกรู้สึกเขินเขามากเขามีเสน่ห์มากแบบไม่กล้ามองเขานาน ก็ต้องขอบคุณอนันดาและผู้กำกับก้าววิรดา ด้วยที่ให้เราได้เวิร์กช็อปกันก่อนการแสดงทำให้เราทะลุการแสดงออกไปจากเดิมได้อย่างสมจริงมากขึ้นจากทีไม้เอกผ่านมาและได้เห็นว่าทุกอย่างที่ทำมีความหมายทางการแสดงหมด เช่นทำไมแอนต้องอยู่ในตำแหน่งในภาพที่สูงกว่าเขาก็เพราะหมอเจนเก่งกว่า เหนือกว่าอาทินในทุกด้านก็ถ่ายทอดออกมาเป็นภาพอย่างที่ได้เห็นกันเป็นต้น ซึ่งหลังจากนี้ก็จะได้เห็นการแสดงการเชื่อเฉือนกันในมิติอื่นๆของตัวละครเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ก็อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจและติดตามว่าครอบครัวที่สมบูรณ์แบบของหมอเจนต้องพังทลาย เพราะสามีนอกใจและมือที่สามผู้หญิงคนหนึ่งจะจัดการคนทรยศยังไงต่อไป ฝากด้วยนะคะ เห็นเคมีสุดเข้มข้นของพระนางคู่นี้แล้ว สนุกเกินต้านแน่นอน ติดตามละคร เกมรักทรยศ The Betrayal ทุกวันพุธพฤหัสบดีเวลา 20:30 น.ทางช่อง 3 ดูทีวีกด 33 ดูมือถือกด3 plus เริ่มตอนแรกวันที่ 23 สิงหาคมนี้